นี่พาพี่ พาพี่พาน้องออกมาเปิดหูเปิดตาข้างนอกเด้อครับเด้อมาชมวิวบรรยากาศข้างนอก
แต่ย่างแต่ย่างบนภูเขาอย่าหมุนอย่าหมุน ย่างมาคอยย่างมา
มันติด บรรยากาศเขาแน่นอนเลยบรรยากาศดีมากเลยทุ่งนาเขาเฮ็ดนาปังเด้อครับเด้อ นาปังเฮ็ดเขาสองเทือ
หมุนมาหาน้องค่อยๆหมุนสวยว่ะ ยืนซื่อๆก็ได้ตะเวนสวย
โอ้ตะเวนกำลัง บังหนาเลยตะเวน ตะเวนกำลังบังหนาเลย นี่เขาเฮ็ดนาปังเฮ็ดนาสองเทือเขามีน้ำสูบเข้ามาเด้อครับเด้อ พิกัดทุ่งนา
เขาสวยไหมดูภูเขา
ทุ่ง ทุ่งนาแถวนี้ก็อยู่พุ่นเด้อครับเด้ออยู่ไอ้ตำบลกุดน้ำเป่าอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี เบิ่งหน้าเขาสวยสวย นึกถึงอดีตเก่าๆที่เคยอยู่ต่างจังหวัดมาเนาะ ตอนเป็นเด็กน้อยก็เฮ็ดแต่ไร่แต่นากัน
หมุนมาสิ
นี่มานี่มาเห็นเขาเขียวๆก็สวย
รถมาข้างหลัง รถมาข้างหลัง อย่าหันไว้มันบ่ต้องเบิ่ง ถ่ายข้าวหน่อยนะลุงข้าวสวย มาเอาวิว มันสวยไง เดินมาเดินมาค่อยๆไม่ต้องหมุนกล้องแล้วมันตาลาย ไอ้พี่ตะวันน่ะ
ตอนหาโมง
ตะวันนี่
กลัวๆตะเวนกำลังค่อย ตกดินเนาะครับเนาะโอ้ยมาเบิ่งตะเวนตกดินมาเบิ่งไอ้ชมทุ่ง สวยคัก เมื่อมื้อนี้มันมีมีนางแบบเด้อครับเด้อไอ้เจ้าของซอง Nong Naja เพิ่นมาเป็นแบบเองเด้อ
อย่าเพิ่งมามันใกล้
เพิ่นมาเป็นแบบเองครับมื้อนี้
เดินช้าๆ
เจ้าของซองเพิ่นมาเป็นแบบเองมื้อนี้ Nong Naja ซอง Nong Naja
หันหน้าไปหน่อย เบาๆโอเค เห็นชัดไหม สวยไหมภูเขาเขาสวย
โอ้ยวิวภูเขาสวยขนาดเลยครับ
อย่าหันไว้มาตรงนี้ ช้าๆ เห็นไหม
ทุ่งนาเพิ่นเขียวขนาด
บอกว่าจะหันกล้องไว้ เดินมามาถ่ายน้องให้ตรงๆ จับมุมนู้นนะจับตะวัน ดูที่กล้องไม่ใช่ไปดูที่ขาน้อง
วิวสวยคักเนาะครับเนาะ
จับไปมุมนู้นน่ะก็จับไปมุมนู้น ค่อยๆหมุน พี่ ปิดตรงปุ่มแดงบางหันน่ะปิดปุ่มที่เปิดน่ะ เนี่ยถ่ายถ่ายมาหาน้องมาพี่ ครับ ช้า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  อ้าวปิดวิดีโอก่อน กดแป๊บนึงกดปุ่มแดงๆกดปุ่มเก่ามันนะกดลง
โอ้ยมื้อนี้มาพ้อกันอยู่ทุ่งนาคือเก่าเนาะครับเนาะตะวันกำลังตกดินมื้อนี้ห้าโมงกว่าๆ ทุ่งนาทุ่งนี้
เอาเบิ่งความงามต่อไปอีกว่าซั่น
นั่นแหละก็อยู่ ความงามของทุ่งนาทุ่งนี้มันยังบ่เบิดสิ้นสุดเด้อครับเด้อมีเป็นร้อยๆไร่เลยอยู่นี่
จับไปทั้งพุ่นวิ
เป็นร้อยๆไร่เลย
จับไปทั้งพุ่นภูเขาพุ่น
เบิ่งภูเขาโอ้ยวิวภูเขาวิวป่า วิวป่าวิวภูเขา สวยขนาดเลยครับ สวยสวย สวยบ่สิ้นสุดเลยนี่
อย่าหมุนไปทั้งพุ่นบอกให้จับมาทั้งนี้แม่ ย่างมามันไกล งามบ่ นั่นงามบ่
งามพระอาทิตย์กำลังสิตกดินนะครับเด้อ แสงพระอาทิตย์กำลังสิตกดินนี่
จับไปฝ่าพุ่นแน่พุ่น
ห้าโมงกว่า เดี๋ยวหกโมงกว่าก็สิมืดแล้วเพราะว่ามันเป็นเอ หน้าหนาวนะครับเนาะ เบิ่งเป็นหยังวิว
จับภูเขาพุ่นบ่ต้องไปหอดทั้งพุ่น
สวย
จับแถวแถวแถว
ขนาด
จับแล้วแน่ไหม
ชาวบ้านเพิ่นก็ ขับรถเข้าออกอยู่บ้านนี่แน่เนาะ
อ่าทำท่าโบก ทำท่าโบก ขอบคุณค่ะทำท่าโบก อารมณ์ดี
เนี่ย
ถ่ายถ่ายดูพระอาทิตย์ใช่ไหม
หมู่บ้านด้วยเหรอ
ครับผม
เห็นเห็นเห็นพระอาทิตย์ตกดินไหม
ชาวไร่ชาวนาเขาแบบโอ้ยมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันเนาะครับเนาะ
เออ
ในนี่มีหมู่บ้านบ่ครับบ่มีบ่ครับ
บ่มีนะครับ บ่มีครับ
โอ้นี่เพิ่นชาวไร่ชาวนาเด้อครับเด้อ
อันไหนต้องถ่ายเพิ่นหน่อยต้องถ่ายพระอาทิตย์อ่ะ
เอ่อ ครับผม
เออสร้างเฮ็ดหน่อยเฮ็ดบ่เป็นนะลุง
เอ่อ โอ้ยทุ่งนาสวยครับ
ขอบคุณครับ
สวยขนาดเลย
ตอนท้ายเขาออกนี่
ครับผม
ยางมายางมาตรงที่ตก เขาสวยไหม
เบิ่งภูเขาพ่อแม่พี่น้องสวยสวยแห้งยางเก่าเข้าไปใกล้ๆแห้งสวย
ค่อยๆย่าง
เจ้าของซองเพิ่นมาเองมื้อนี้ มาเป็นนั่งแบบเอง Nong Naja เพิ่นมาเป็นนั่งแบบเองตัวมื้อนี้มาถ่ายเป็นนั่งแบบเองเด้อครับเด้อ
คิดฮอดบ้านไหม
เออเพิ่นคิดฮอดบ้านเพิ่นตั้งแต่เพิ่นยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเฮ็ดนาเฮ็ดนา
โคโควิดไปว่าได้
อืม เบิ่งเป็นหยังพระอาทิตย์ กำลังสดใสเลย
พ่อเดินมาค่อยเดิน
ลมกับช่วยอากาศเย็นสบาย โอ้ยแต่มีธงหน้าแบบนี้สักธงหนึ่งของตัวเองเนาะครับเนาะ
ดอกหญ้าสวยมากเลย
อืม มีธงหน้าเป็นของตัวเองสักธงหนึ่งขนาดนี้
การ
สวยไว้ถ่ายวิว
สวยไหม จับไปทางนู้นเลยนี่จับไปทางตะวันลอดต้นไม้นะ
ย่างเขามาใกล้ตะเวนแห้งสวย
ว่าทะแยงไหม
เขา มาใกล้ปลาเด้อครับเด้อ นี่ปลาอยู่ข้างไอ้
พ่อเห็นดอกไม้ไหม
ตรงหน้า
สวย
เออดอกหญ้าดอกเหงื่อก็สวย
อายืนก่อนมันเดี๋ยวให้น้องย่างไปก่อนจับไปทางหุ่น มีปลาไหม <laughs> มีปลาป่ะ
น้ำก็ใส เขาก็งาม
ตะวันกำลังลิบ ได้จักนาทีอยู่
ตะวันก็กำลังอันนี้
จับไปทางมุมนู้น สวยไหม
ลมก็พัดเย็น นี่ถัดไปนี่เป็นคลองนะครับเด้อ ถัดไปนี่เป็นคลอง
กัน
ถัดไปนี่ก็เป็นคลองนะเพิ่นสูบน้ำเข้ามา
ท้ายดอกงาคันแท้เลยนะแมว
นั่นดอกหญ้าสีม่วงๆอยู่น้ำข้างหน้านี่สวยขนาดเลย
เดี๋ยวให้น้องเข้าไปก่อนน้องอยากได้ดอกยาง จับอยู่ตรงนั้นแหละจับตรงๆนะ สวยค่ะ
โอ้ยบรรยากาศแน่นอนเลยครับคน แบบนั่งแบบก็สวย เจ้าของซองเพิ่นเด้อครับเด้อ Nong Naja เด้อ
แม่หมูแม่หมู
อ่า
เอาหันไปแล้วค่อยๆจบคลิปพี่ เราหันไปตรง หันไปตรงนู้น จับรูปตะวันส่องให้หน่อยภูเขาสวยมากเลย
ภูเขาก็สวยป่าไม้ก็สวยนะครับเด้อ นี่ออกจากนี่ไปก็เป็นคลองแล้ว พระอาทิตย์ก็กำลังคอยตกดิน ยามแรงๆลมก็โชยมา
จับเรียง น้องนะ หันมาตะวัน <laughs> จบคลิปให้หน่อย
อ้าว
จบคลิปด้วยความสวยงาม
ครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ถ้ากด ถูกใจก็กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนยนะครับ Nong Naja เด้อสวัสดีครับ
กดกดแมงกด